ผู้ฟังเอ๋ย ฉากนี้พักทางเมืองมนุษย์ไว้หันมาใส่เมืองบาดาล บ่อนมันมีตำนานเล่าขานกันมาไว้ เมืองบาดาลทางใต้ในนิทานตั้งแต่เก่า สุวรรณนาคราเจ้าปกครองเฝ้านั่งคอง เบิงม้วนนาคพี่น้องใต้แผ่นปัตตภี มีหลานคือพังขี้เบิงแงงแต่ยังน้อย ในตอนนี้สุวรรณนาคราชของข่อยถึงเวลาสิออกกา ขอเชิญพวกหมู่เจ้า ติดตามเรื่องต่อนิทาน ฉากนี้นำพาพี่น้องลงมาสู่เมืองบาดาล สุวรรณนาคราชรับบทโดยพระเอกสดน้ำชัยข่าวพังขี้ในค่ำคืนนี้มอบหน้าที่ให้กับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกมาร์ควงศิลป์ส่วนนาคินมอบหน้าที่ให้กับพระเอกแท่นพิษณุหมุนหมุนในฉากนี้กับนิทานผาแดงนางไอต่อได้เลยค่ะ
ก้าวถึงนาคราชเท่าผู้เนาอยู่เมืองบาดาล บริวารมีสุขทุกบ่มีดอกมาไก่ บำเพ็ญเพียรมาใด หัวใจ ใสสะอาด บ่อาฆาตมาดหายโอ้ยทำลายดอกผู้ใด เฮ้อ เฮ้อเอ้ย โลกบาดาลนออยู่ใต้ เมืองมนุษย์จนสุดตา อยู่ใต้สายท่าลา เบิ่งหมูป่า มาเป็นเพื่อน ร้อยพันปีเวลาเคลื่อน อาศัยเฮือนคือทำใหญ่ โลกบาดาลนออยู่ใต้ เมืองโลกมนุษย์เฮา สวนนาคนี่ละเจ้า ผู้เป็นใหญ่ในบาดาล บริวารเขาหลบนับถือจนวันนี้ เอาความดีปกครองไผ่ เอาหัวใจ ได้สอดส่อง จนซุ้มนาคเด้อพี่น้องพากันยอง เอ้ย แม่นว่าดีโอ้ยเด้นอโอ้ย โอ้ยนั่นละนา นั่นละนาม ก้าวถึงนาคราชเถ่าผู้เน่าอยู่เมืองบาดาล เบิ่งแง่งหลานพังขี้กะว่าหลายปีใด คอยเสียมสอนเอาไว้ทางดีมีสง่าเท่าเป็นนาคกำผ้าหลานลาประปูแพง นี่พังขี้พากิน
ครับปู
ครับปู
ตอนนี้พวกเจ้านะก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นแน่นกันแล้ว สิ่งใดที่ปูบอกปูสอนก็ให้ปฏิบัติเอาเด้อ เฮาเป็นนาคเป็นผู้มีความเมตตาปราณีบ่ว่ากับมนุษย์หรือกับด่างน้ำกัน เฮาก็สิบ่เบียดเบียนไผเข้าใจบ่หลานปู
พังคีจำที่ปูบอกปูสอนได้เบิดแล้วครับปู
นาคินเองก็จำได้ครับปู
ดีแล้วล่ะหลานเอ้ย แล้วมื้อนี้พวกเจ้าน่ะสิเตรียมตัวออกไปไสกันหรือ
คือจังสีดอกครับปูพังคีนี่ว่าสิผ้าหมูนาคนี่ขึ้นไปเล่นถึงเมืองมนุษย์ครับปู
แม่นแล้วครับปู
เขาซากันว่าเมืองเอกทิตามีแต่ผู้สาวงามๆครับ โดยเฉพาะพระธิดาไอ้ค่ำเบิดปัตตภีนี่ บ่มีไผงามทอครับปู
พังคีเอ้ย แม่นางสิงามปานใดนะเฮาก็ฮักกันบ่ได้ดอก เฮาเป็นสัตว์เป็นนาคเขาเป็นมนุษย์
หักกันบ่ได้
มันสมสู่กันบ่ได้ดอกพังคีแต่ว่าข้าสิไปเบิ่งพอจะเดินหูจะเลื่อนตานะมันก็พอได้อยู่ดอกข้าสิไปก็ไปสาแต่คันไปแล้วนะก็อย่าให้เขาตกอกตกใจเด้อ
ครับปูพังขี้สิแบ่งล่างไปดอกครับ
ว่าอยู่เดี๋ยวนี้ที่ไปเบื้องมนุษย์เถอะพระคี
แม่นละพังมูล
ยะสัไปต่อเมื่อมนุษย์มันน่ากลัว
มันเป็นหยังล่ะ
พวกมนุษย์มันมักเจาะ
เจาะหยังคือสิเป็นตาย่านเธออยู่เลย
บาดาล
โอ้ยเนาะ
สู้หาเลยน้ำปูน้ำปลามีแห้งกว่า
คือสิมีแห้งนี่เลยน้ำปูน้ำปลานะ
เอาเลยก็ปลาขาบของเลย
มีแห้งจังได้
อ๋อจะบอกโอ้
โอ้ยเนาะปะหมูเฮาปูนประหยัดแล้ว
ไปเถอะ
ไปให้พาสปอร์ตขึ้นไปโลกมนุษย์ แล้วไปบอกปลาขาบของก่อน
ละพังขี้ลาปูไทย ผู้เปลี่ยนใหญ่ในบาดาล บริวารทั้งหลายต่างอยากไป โอ้ยนอน้ำโกน และขึ้นไปยนชมเจ้า ไอ้คำภูเขาสา อยู่เมืองเอกที่ตา เขาว่างามเลิศล้นจนคนได้ดอกสากันเออ เออ
โตหน้าคินว่านั่น เป็นนาคหนุ่มไว้กบพอ ว่าสิไป นอหาเลาะเที่ยวเมืองเด้อคนผุน ล้างเถือบุญน้ำอยู่สายแน่นสู้เป็นสายนิ่ง ได้เจอหญิง ยอดสู้ผู้ดีไว้ แม่นเฮ็ดเมีย โอ้ยเด้นอโอ้โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ เออโอ้โอ้ โอ้ยลันนา
ไปหมูเฮา